ยินดีต้อนรับสู่ Jeep Update วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถออฟโรดตัวแรงรุ่นใหม่ล่าสุด 2026 Jeep Wrangler Rubicon 392 ที่กลับมาอีกครั้งพร้อมความดุดัน แรงม้าเต็มพิกัดและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ทำให้การผจญภัยของคุณสนุกเร้าใจกว่าที่เคย Jeep Wrangler Rubicon 392 รุ่นปี 2026 ยังคงเอกลักษณ์ของรถออฟโรดพันธุ์แท้ที่หลายคนหลงรัก ด้วยดีไซน์อันแข็งแกร่งเส้นสายคมชัดและความสูงจากพื้นระดับพรีเมียม มาพร้อมเครื่องยนต์ V8 ขนาด 6.4 ลิตร HEMI ให้พละกำลังสูงถึง 470 แรงม้า และแรงบิด 637 นิวตันเมตร ทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาประมาณ 4.5 วินาที นี่คือรถออฟโรดที่เร็วและแรงที่สุดใน line-up ของ Jeep ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ แบบเต็มเวลา Selec-Trac พร้อมโหมดออฟโรดที่ปรับตามสภาพถนนช่วยให้ Rubicon 392 ผ่านอุปสรรคโหดๆได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะเป็นโขดหินลุยโคลน หรือเส้นทางชันจี๊ปคันนี้ก็เอาอยู่ อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือระบบช่วงล่างที่ถูกอัปเกรดด้วย FOX Performance Shock ที่รองรับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงแม้ในเส้นทางที่ท้าทายที่สุด ยาง All Terrain ขนาด 35 นิ้วพร้อมล้อ beadlock ช่วยเพิ่มความสามารถในการยึดเกาะและลุยทุกพื้นผิว ภายในห้องโดยสารของ Rubicon 392 ปี 2026 เต็มไปด้วยความหรูหราและเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด หน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางแบบ GPS ที่แม่นยำเบาะหนังแท้สไตล์ Rubicon พร้อมโลโก้ 392 เย็บปักอย่างประณีตให้อารมณ์พรีเมียมแบบออฟโรดตัวจริง ด้านระบบความปลอดภัยจี๊ปไม่ลืมที่จะใส่ใจมีทั้งระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและระบบช่วยควบคุมรถในทางลาดชัน ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและเส้นทางทุรกันดาร เสียงคำรามของเครื่องยนต์ V8 นั้นคืออีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ Rubicon 392 แตกต่างมาพร้อมระบบไอเสียแบบ Dual Mode ที่ให้เสียงทุ้มลึกดุดันเมื่อคุณเหยียบคันเร่งจะรู้สึกได้ถึงพลังที่ซ่อนอยู่ใต้ฝากระโปรง 2026 Jeep Wrangler Rubicon 392 คือการผสมผสานระหว่างสมรรถนะออฟโรดระดับโลก กับความหรูหราและเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัว สำหรับใครที่รักการผจญภัยและต้องการรถที่ทั้งแรงแข็งแกร่งและมีสไตล์ Rubicon 392 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชม Jeep Update อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเกี่ยวกับ Jeep รุ่นใหม่ๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ